สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมิน แล้วก็ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะ จะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะคะ ทุกคนเห็นคลิปนี้กันหรือยัง เห็นคลิปนี้กันหรือยังนะคะอ่ะเข้าไปดูกันนิดนึง ไปดูบรรยากาศกันนิดนึงจ้า
ครับผม
ห้าพันเร็วๆไป
เร็ว
ห้าไปอย่าหยุด
มา
ห้ามหยุด
ภูเก็ตคนมีน้ำใจคืออะไรเงี้ยเธอได้เท่าไหร่ครับภูเก็ตมาดิ เละเละ ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ ขอดู ไหน
ภูเก็ตเท่าไหร่
ไหน
ภูเก็ตเท่าไหร่
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
เออ
ปทุมอย่ายอมปทุมอย่ายอม
เร็วไม่ถึงมือจะด่าแทนเนี่ย
เร็วเร็วใครยอดสูงสุดตอนนี้มงไปเลย อย่ายอม
อะไรเธอ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เมื่อคืนนะ เอ่อ แข่งกันขายของ อุ๊ย บรรยากาศเจี๊ยวจ๊าวมาก เอ่อ ถามว่าแอดมินเห็นคลิปนี้แล้วยังไง บางคนแบบเห็นแล้วอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มิสแกรนด์เปลี่ยนไปเยอะมาก เออ เพราะบอสบอกแล้วนี่มันไม่ใช่เวทีการประกวดนางงามแล้วนะ มันเป็นเวทีแคสงานและคุณต้องพร้อมในหลายๆด้านจริงๆ นี่คือบรรยากาศแข่งกันขายของ จ่าๆเลย จ่าๆเลย ถามว่าแอดมินรู้สึกยังไงหรอ อืม บางคนเห็นเห็นคลิปนี้ใช่ป่ะ บางคนที่เคยเป็นแฟนนางงามมาตั้งแต่มิสแกรนด์ยุคแรกๆเลย บางคนอาจจะรับไม่ได้ เพราะมองว่า อ๋อ นี่มันเปลี่ยนบริบทอะไรกันไปเยอะเลยเนาะ มันไม่ใช่นางงามแล้วเนาะ มันเหมือน saleswoman เนาะ เหมือนเซลล์ขายของ อ่า แอดมินต้องพูดอย่างนี้ คือ ในช่วงนี้เศรษฐกิจมันฝืดเคืองทุกคนยอมรับ โอเคป่ะ ทุกคนเศรษฐกิจมันฝืดเคืองกันหมดแหละ เอ่อ ถ้าแบบเวทีนางงามไม่ปรับตัวนะ เวทีนางงามไม่ปรับตัวนะ มันไปไม่รอด เออ จริงๆมันไปไม่รอด เอ่อ อย่างแม่แอนจักรพงษ์อ่ะ แกด้วยตัวแกเอง แกเป็นเจ้าของมิสยูนิเวิร์ส แกยังต้องมาขายของ เพียงแต่ว่า แกยังมีจุดจุดบอดนิดนึง ตรงที่แกออกมาขายของอยู่คนเดียว ถูกป่ะ แล้วมันก็เหมือนกับ อาจจะได้ไม่พอที่แกจะไปบริหารงานจริงๆ ถ้าแกมีนางงามอะไรในสังกัด น่าจะช่วยกันแบบโปรโมทขายของให้ได้เยอะๆ หรืออย่างการที่แกให้น้องเชนิสมาแบบเป็นพรีเซนเตอร์ ถือสกินแคร์อะไรของแกเงี้ย อันนี้ว่ามันไม่พออ่ะ เออ มันไม่พอ เหมือนกับตอนนี้เศรษฐกิจฝืดเคืองไปทั่วโลกเลย เพราะมันรู้นี่ว่ากำลังจะมีสงครามเกิดขึ้นใช่ป่ะ มันก็จำเป็นน่ะที่ต้อง ต้องทำให้เวทีมันอยู่ได้อะ ถามว่าบอสผิดไหมที่ให้นางงามมาแข่งกันนี้ไม่ผิดหรอกเพราะว่าเขาเข้าตลาดหุ้นแล้ว การเข้าตลาดหุ้นมันเหมือนกับว่าคุณต้องรับประกันเรื่องรายได้ให้ผู้ถือหุ้นนะแล้วบอสแกก็มีธรรมาภิบาลโคตรจะธรรมาภิบาลเลย คือแกเห็นใจผู้ถือหุ้นน่ะแกแคร์ผู้ถือหุ้น นักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยแกก็อ่ะเด็กๆในสังกัดทำเต็มที่แข่งกันขายของบรรยากาศก็ออกมา แบบนี้แหละเจียวจ้าวแล้วก็ที่สำคัญแอดมินว่าแก แกฝึกอ่ะ แกฝึกให้บรรดานางงามในสังกัดแกเนี่ยแบบอยู่ในโลกของความเป็นจริง คือโลกของความเป็นจริงอ่ะ มันจะมาโมแต่นั่ง present ความสวยงาม หรือแต่งชุดสวยๆเดินโชว์บนเวทีมันจะได้ไปสัก กี่น้ำอ่ะ อย่างแอนโทเนียอาไปคว้า รองหนึ่งมิสยูนิเวิร์สงานเข้ามาเต็มมันก็ได้อย่างมากปีนึงแหละ ปีนึงแหละหลังจากนั้นคุณต้องกลับมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงโอเคป่ะ แกกำลังสอนเด็กแกให้อยู่ในโลกของความเป็นจริงว่ามันต้องต่อสู้นะ มันต้องแข่งขันนะมันไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายๆนะ งานโชว์ตัวมันมีที่ให้สำหรับแค่บางคนเท่านั้นแต่ถ้าคุณขายของเป็นคุณไปได้ตลอดทั้งชีวิต อันนี้ว่านี่คือสิ่งที่แกอยากจะสอน ลูกๆของแกนะก็คือบรรดานางงาม งานโชว์ตัวงานเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเนี่ยมันมันมีไม่กี่คนหรอกที่ได้แต่ถ้าคุณมีทักษะการขายของคุณขายของเก่ง ทักษะนี้ไปได้เลยทั้งชีวิตทั้งชีวิตดังนั้นอันนี้ก็ มันก็แปลกๆนิดนึงว่าแบบโอ้โหขายกันจริงจังมากอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่แต่มาคิดอีกมุมนึงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่สำหรับใครบางคนที่ยังรู้สึกว่ารับไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยนี่มันไม่ใช่นางงามแล้วนี่มันเป็นเซลล์ขายของแอดมินก็รู้สึกว่าก็ต้องย้อนกลับไปถามตัวคุณเองอะว่าตอนเนี้ยตัวคุณเองดิ้นรนเรื่องหน้าที่การงานมากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันฝืดจริงๆถ้าแม้แต่ตัวคุณเองยังต้องดิ้นรนเรื่องหน้าที่การงานแบบเต็มพิกัดมากๆในช่วงนี้คุณก็ คุณก็ต้องเข้าใจได้เนาะว่าเวทีมิสแกรนด์เพื่อความอยู่รอดทุกคนต้องทำทุกคนต้องทำต้องขายของ นะคะนะคะเห็นบอกว่าชัยนาทขายได้เยอะมากได้เป็นแสนในเวลาอันรวดเร็ว เนาะอีกข่าวหนึ่งสำคัญของเวทีมิสแกรนด์วันนี้ก็คือเขาตั้งน้องอิงฟ้าให้มาเป็นผู้จัดการกองเนาะผู้จัดการกอง เอ่อถามว่าทำไมต้องอิงฟ้าไม่มีคนอื่นหรออะไรอย่างเงี้ยแอดมินก็ไม่รู้ว่าหน้าที่ผู้จัดการกองคืออะไรอ่ะแอดมินไม่รู้จริง เหมือนบิวตี้หรอมาเป็นพิธีกรอย่างนี้ป่ะหรือยังไงอ่ะหรือมันมีอะไรที่พิเศษไปกว่านั้นเพราะ แอดมินมีความรู้สึกว่าอิงฟ้าเขางานเขาเยอะอยู่แล้วเขา เขาทำงานเยอะจนหน้าเขาเล็กอ่ะหน้าเขาเหลือนิ้วเดียวแล้วอ่ะหน้าเขาเล็กเลยอ่ะเห็นมีบางคนบอกว่าน้องอิงฟ้าบอกว่าเคยมีอยู่วันนึงตื่นขึ้นมาแล้วเหมือนหน้าชาไปครึ่งซีกด้วยนะ หน้าชาไปครึ่งซีก งานเยอะต้องระวังนะระวังจะเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองต้องต้องระวังจริงๆแอดมินก็เลยรู้ว่าก็งานน้องเขาเยอะอยู่แล้วน้องเขาคงไม่ใช่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการกองมั้งแล้วปรากฏว่าบอสเอา บอสเอาจริงๆให้อิงฟ้ามาเป็นผู้จัดการกองปีนี้ แอดมินก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วหน้าที่ผู้จัดการกองคืออะไรอ่ะมันยังเหมือนทุกๆปีป่ะที่เราเห็นตั้งแต่โกโก้บิวตี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือหนักไปทางเป็นพิธีกรเป็นอะไรอย่างนั้นป่ะนี่นี่คือหน้าที่ป่ะแต่มินว่าถ้าน้องอิงฟ้าได้มาเป็นผู้จัดการกองมิสแกรนด์เขาอาจจะมีหน้าที่อะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ก็ได้ ส่วนสาเหตุว่าเออทำไมต้องอิงฟ้าคนอื่นก็ก็ว่างงานเยอะนะโอเคป่ะอิงฟ้าเขาก็งานเยอะอยู่แล้วแอดมินคิดว่าหนึ่งหนึ่งด้วยวัยวุฒิน้องอิงฟ้าใกล้จะสามสิบแล้วเนาะยี่สิบแปดมั้งด้วยวัยวุฒิอ่ะก็ได้อยู่นะ อันดับที่สองแอดมินว่าเขาเขารู้ว่าเวทีการประกวดมิสแกรนด์ปีนี้ค่อนข้างเงียบ ค่อนข้างเงียบเออเนอะอันนี้เราเราพูดกันตรงๆเขาก็เลยให้อิงฟ้ามาจะพยายามให้มาช่วยดัน แอดมินคิดว่านะจะพยายามให้มาช่วยดันซึ่งไม่แน่ว่า หน้าที่ของผู้จัดการกองประกวดปีนี้อาจจะมีอะไรที่มันเยอะขึ้นก็ได้ เห็นบอกว่าจะให้น้องอิงฟ้าเหมือนช่วยคัดเลือกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออแอดมินก็เลยรู้สึกว่า หลักๆอาจจะเกิดจากเวทีปีนี้มันค่อนข้างเงียบนั่นแหละ ตามสภาพเศรษฐกิจด้วยตามผู้เข้าประกวดด้วยซึ่งยังไม่มีใครฉายแสงจริงๆจังๆนะคะก็กลัวว่าจะไม่ค่อยมีใครดูมิสแกรนด์ก็เลยอะ ให้อิงฟ้ามามาเป็นผู้จัดการกองอย่างน้อยคุณก็ต้องอยากดูอิงฟ้าถูกป่ะแล้วก็เลยอะมาดูการประกวดในปีนี้ด้วย เนาะถามว่าจะเป็นการปูทางให้อิงฟ้าไปสู่ตำแหน่งใหญ่โตในอนาคตไหมแอดมินยังไม่แน่ใจนะยังไม่แน่ใจ เพราะว่าสิ่งที่บอสทำอยู่ในเวลานี้ ค่ะถ้าสมัยก่อนใช่ไหมถ้าสมัยก่อนมันมีแค่ธุรกิจประกวดนางงามแอดมินว่า อิงฟ้าก็อาจพอได้แหละรับช่วงต่อจากบอสแต่ทีนี้ มันเป็นอะไรที่มันเป็นมหาชนมากๆมันเกี่ยวกับตลาดหุ้นมันเกี่ยวกับกลยุทธ์การหาเงินต่างๆนานาแอดมินว่าอิงฟ้ารับไม่ไหว มันต้องเก่งจริงนะมันต้องรู้หมดทั้งเศรษฐศาสตร์ทั้งการตลาดทั้งนั้นทั้งนี้แอดมินว่าอิงฟ้ารับไม่ไหวอิงฟ้าคงคงไม่ใช่ที่จะมาสืบทอดเป็นทายาทต่อจากบอสแล้วล่ะ เพราะตอนนี้ สิ่งที่บอสกำลังทำอยู่มันเริ่มมีความซับซ้อนมันต้องใช้กลยุทธ์เชิงลึกมัน แหมการจะทำแพลตฟอร์มหรืออะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งมันมัน มันต้องเป็นคนที่เก่งจริงอ่ะเออมินพูดอย่างนี้แล้วกันแต่อิงฟ้าเขาก็เก่งในด้านการเป็นพรีเซนเตอร์อะไรของเขาอย่างนี้ใช่แต่แต่พอจะมาจับในเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆแอดมินยังมีความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้นะเขายังไม่ได้เพราะว่า พอเข้าเป็นมหาชนเข้าเป็นอยู่ในตลาดหุ้นอะไรแล้วอย่างเงี้ยการจะสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยมัน มันต้องอาศัยกลยุทธ์เชิงลึก อันนี้ยังไม่นับรวมไม่นับรวมว่าถูกบางคนกลั่นแกล้งในตลาดหุ้นอีก ซึ่งมันต้องเข้าใจกฎระเบียบของเขาก่อน แต่มีคิดว่าอิงฟ้าหนึ่งไม่มีเวลาขนาดนั้นและสองเขาประสบการณ์ยังน้อย ดังนั้น ถามว่าเป็นผู้จัดการกองได้ไหมก็ยังได้อยู่มันก็คือธุรกิจนางงาม แต่จะถึงขั้นแบบว่าเป็นทายาทบอส รับไม้ต่อจากบอสเลยอันนี้ว่ายังนะยัง ยังและอาจจะไม่ใช่นางงามคนไหนเลยก็ได้ เพราะตอนนี้ธุรกิจของบอสมันยากขึ้นแล้ว อันนี้ต้องพูดตรงๆนะมันยากขึ้นแล้ว จริงๆนะคะอ่ะคิดเห็นกันอย่างไรกับภาพอันนี้ที่แข่งกันขายของกันอึกกระทึกครึกโครมนี้คิดเห็นกันอย่างไรอันนี้อยากรู้จังเลย ชอบหรือเปล่า หรือว่าอยากได้บรรยากาศการประกวดมิสแกรนด์แบบเดิมกลับคืนมาบอกกันหน่อยเขียนลงหน่อยอันนี้อยากรู้ความเห็นของทุกคนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แอดมินไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ